วันนี้พามาดูเจ้า M-SLAZ นะคะ คันนี้นะคะเป็นรถปี 2016 นะคะ คันนี้สภาพสวยเลยนะคะ ชุดสีดีค่ะ อยากจะบอกว่าคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 150 cc นะคะ ตัวหน้าไมล์นะคะก็จะเป็นตัวหน้าไมล์ดิจิตอลนะคะ ตัวนี้นะคะไมล์วิ่งอยู่ที่ 8,000 โลเท่านั้นค่ะลูกค้าไมล์วิ่งน้อยมากเลยนะคะ ก่อนรับรถทุกคันนะคะ เรามีการตรวจเช็คสภาพรถให้พร้อมใช้งานทุกคันเลยนะคะ แล้วก็ยังมีการรับประกันหลังการขายให้ลูกค้าอีกด้วยนะคะ สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ทางร้านก็มีบริการจัดส่งทั่วประเทศเลยนะคะ และสำหรับลูกค้านะคะที่อยากเข้ามาดูรถจริงที่ร้านนะคะ สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ ร้านตั้งอยู่จังหวัดอยุธยาค่ะ ที่ถนนสายเอเชียใกล้กับบิ๊กซีอยุธยาค่ะ ร้านเปิดทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่8โมงเช้าถึง6โมงเย็นค่ะสำหรับลูกค้าที่ซื้อรถวันนี้นะคะ รับของแถมสุดคุ้มไปเลยค่ะ หมวกกันน็อก1ใบ น้ำมันเต็มถังนะคะ และสามารถเลือกเครื่องใช้ไฟฟ้าได้1ชิ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพัดลม หม้อหุงข้าว ลำโพงบลูทูธนะคะ และหม้อสุกี้ค่ะ คุ้มสุดๆไปเลยค่ะ